เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของการปรับแผนการให้เงินสนับสนุนการตัดอ้อยสดเพื่อลดปัญหา PM สองจุดห้า นะครับพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวัน ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกัน เอส เอ็ม เอส ส่งคำตอบกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะโดยมีระยะเวลาการจัดโปรโมชั่นนะครับช่วงหกเดือนแรก เงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อเคหะโดยมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะครับช่วงหกเดือนแรกเงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษช่วงระยะเวลาหนึ่งคือผ่อนชำระถ้าเงินต้นหนึ่งล้านบาทผ่อนชำระเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับคำถามคือโปรโมชั่นนี้มีระยะเวลานานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสินเปิดศูนย์รับแจ้งเหตุมิจฉาชีพทางการเงินนะครับชื่อ จี เอส บี Contact Center ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุกันได้โดยกดหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วตามด้วยหกนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วกดหกตามท้ายโดยลูกค้าของธนาคารออมสินที่ประสบเหตุ หรือพบธุรกรรมที่ผิดปกติเนี่ยนะครับธุรกรรมทางการเงินที่ผิดปกติหรือว่าสงสัยว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการถูกล่อลวงและก็อาจจะสูญเสียเงินจากบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับสามารถติดต่อแจ้งเหตุที่ศูนย์ดังกล่าวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและนอกจากนี้ธนาคารก็ขอเตือนลูกค้าและประชาชนทั่วไปให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับ อย่าหลงเชื่อ หรือกดลิงก์ใดๆที่แนบมากับ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมายังมือถือของลูกค้านะครับซึ่งถ้าหากว่าลูกค้าได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือว่าได้รับสายโทรศัพท์ที่อ้างว่าติดต่อมาจากธนาคารออมสิน แล้วก็จะต้องการข้อมูล ส่วนบุคคลใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับธนาคารขอความกรุณาโปรดตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อความดังกล่าวก่อนทุกครั้งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ธนาคารออมสินมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับธนาคารได้หลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทาง Facebook จี เอส บี Society นะครับทาง ไลน์ ก็ จี เอส บี Society แล้วก็ทางอีกตัวหนึ่งก็คือ จี เอส บี Now รวมถึง จี เอส บี Contact Center ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าและกดหก นะครับ เมื่อเร็วนี้ครับท่าเรือแหลมฉบังได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือท่าเรือพี่น้องหรือว่า Sister Port กับท่าเรือเซียเหมินซึ่งเป็นการกำหนดมาตรการความร่วมมืออันสร้างประโยชน์เพื่อให้ท่าเรือเมืองเซียเหมินกับท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมและพัฒนาโอกาสทางการค้าและการขนส่งร่วมกันนะครับทั้งยังเป็นการพัฒนาโอกาสการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ในด้านการบริหารจัดการท่าเทียบเรือสมัยใหม่ การขนส่งสินค้าและระบบโลจิสติกส์รวมไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันในฐานะที่เป็นท่าเรือพี่น้องนะครับท่าเรือพี่ท่าเรือน้องนะครับ สำหรับท่าเรือเมืองเซี่ยเหมินนั้นถือว่าเป็นท่าเรือชั้นนำซึ่งมีขีดความสามารถสูงมากนะครับไม่เพียงแต่ให้บริการเฉพาะในสาธารณรัฐประชาชนจีนเท่านั้นนะครับแต่ยังได้รับการยอมรับในระดับสากลโดยมีการขนส่งสินค้าตามช่องทางสายไหมแล้วก็มีสัมพันธ์อันดีกับท่าเรือต่างๆไม่ต่ำกว่าเก้าสิบท่าทั่วโลกนะครับและเมื่อท่าเรือเซี่ยเหมินกับท่าเรือแหลมฉบัง ขณะนี้ได้ดำเนินการพัฒนาท่าเทียบเรือแหลมฉบังในระยะที่สามนะครับซึ่งในอนาคตจะเป็นการเพิ่มศักยภาพสำหรับการรองรับตู้สินค้าที่จะผ่านท่าเรือได้ถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู นะครับและการลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ท่าเรือ ทั้งสองท่าจะได้เริ่มต้นดำเนินความร่วมมือเพื่อเป็นท่าเรือพี่ท่าเรือน้องและก็ร่วมกันพัฒนาศักยภาพการขนส่งทางทะเลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศคือสาธารณรัฐประชาชนจีนกับประเทศไทยและเพื่อความพัฒนา และเพื่อการพัฒนาความร่วมมืออย่างต่อเนื่องให้มีความก้าวหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการจะขยายร้านต้องการจะเพิ่มยอดขายหรือว่าต้องการนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการต่อยอดทางธุรกิจนะครับโดยธนาคารมีข้อเสนอพิเศษมามอบให้เป็น ดอกเบี้ยในอัตราพิเศษนะครับช่วงหกเดือนแรกวงเงินสินเชื่อได้ถึงหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันที่พิเศษสุดนะครับคือมีช่วงระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานหกเดือนอีกด้วยนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Call Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงแหล่งทุนครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการเตรียมแผนให้เงินสนับสนุนการตัดอ้อยสดเพื่อลดปัญหา PM สองจุดห้า นะครับพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสามารถครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิรพัฒน์ครับ
ครับปีนี้เป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของการสนับสนุนตัดอ้อยสดเนี่ยฮะ
อ่าหมายถึงปีฤดูกาลผลิตปี หกห้าทับหกหก
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ ในเบื้องต้นนะครับ เราก็ได้มีการสำรวจข้อมูลในเบื้องต้นก่อนแล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมการแล้วนะครับเตรียมการที่จะ
ครับ
ดูแลเรื่องเรื่องนี้ นะครับ เช่นเดียวกับในฤดูกาลผลิตปีปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเลขสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะนะครับทำทำให้เขาต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าต้นปัจจุบันเนี่ยมัน
ฮะ
อ้อยไฟไหม้ณปัจจุบันตัวเลขปัจจุบันเนี่ยเรามีอ้อยไฟไหม้เนี่ย ประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดลงไหมครับหรือว่าเพิ่มขึ้น
สามสิบ เพิ่มขึ้นครับจากจากสองสองปีที่ผ่านมาเรารักษาระดับอยู่ที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ปีนี้เนี่ยจะขึ้นมาที่ประมาณสามสิบ
เพิ่มขึ้นเหรอฮะ ครับครับ
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
นะครับ นี่อาจจะเป็นได้เป็นไปได้เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องเรื่องผมเราคาดการณ์ว่าผลผลิตอ้อยเนี่ยจะมากมากกว่าปีที่แล้วนะครับมากประมาณอยู่ที่ระดับประมาณสักหนึ่งร้อยล้านตันนะครับ
ครับ
แล้วก็ ก็เป็นข้อข้อกังวลของของเกษตรกรเองว่า อ้อยที่เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยจะส่งเข้าโรงงานทันไหมนะครับแล้วก็แล้ว
อืม
เรียกว่าฝนอ่ะฝนจะมาทัน
ฮะ
ฝนจะมาไล่หรือเปล่านะครับก็เลยเหมือนกับมีการแย่งแย่งแย่งกันตัดอ้อยเข้าโรงงานนะครับ
ครับ ครับ
กับแล้วก็ในส่วนของแรงงานก็ยังเป็นประเด็นปัญหาที่ที่เรายังแก้แก้แก้ได้ไม่ตกนะครับว่า
อืม
นะครับว่าเครื่องจักรเนี่ยมันมาไม่ทัน งั้นเครื่องแรงงาน แรงงานนอกจากจะหายากขึ้นแล้วนะครับค่าส่งก็ค่าจ้างก็แพงขึ้นด้วยเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นทางเลือกที่ที่ผม คิดว่า เกษตรกรเลือกเลือกเลือกที่จะลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ลดความเสี่ยงในการส่งเข้าโรงงาน อาจจะต้องมีการอะไรเรียกว่า เกิดการลักลอบเผานะครับของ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 
อืม
เรียกว่ากระบวนการที่จะนำอ้อยเข้าโรงงานนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ ที่ที่จะต้องคำนึงถึงแก้ปัญหาอย่างเป็นอย่างเป็นรูปธรรมในปีถัดไปนะครับเพราะว่าถ้าปีนี้เหมือนกับว่าการที่เราช่วยเหลือแล้วเนี่ยมันยัง
เออ ฮะ
มันใช่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์แบบเป็นเสร็จนะครับ
อืม
จากจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าแล้วปีหน้าต้องเรียนท่านต้องเรียนคุณวิรพัฒน์อย่างนี้ครับปีหน้าความจริงแล้วนโยบายช่วยเหลือแบบนี้มันจะไม่มีแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะทำไมฮะ
ครับเพราะว่าตามเพราะตามแผนเนี่ยตามแผนที่เราคำ ให้ให้เสนอแผนไปเนี่ยมันควรจะจบในในปีในปีนี้ละปีสุดท้ายนะครับที่เราจะดูแลเรื่องนี้นะครับเพราะปีหน้ามาตรการที่เราจะช่วยเหลือเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของ
อ๋อ
ของของการมาจัดการมากกว่าครับคือเราเป็นเราส่งเสริมเรื่องเรื่องการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับเรื่องการเตรียมการพวกเนี้ยเป็นสำคัญเลยนะครับ
ครับ อืม
เราอาจจะไม่ไม่ไม่ให้ เรื่องอ้อยไฟไหม้เนี่ยเราอาจจะเป็นบทลงโทษ นะครับเหมือนเมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราพยายามจะจูงใจส่วนหนึ่งก็ลงโทษส่วนหนึ่งแสดงว่าเราอาจจะ นะฮะเราใช้ยาไม่ถูกขนาดหรือเปล่านะครับนะกับกระบวนการวิธีแก้เนี่ย
ฮะ
มันทำให้เป้าหมายเนี่ยมัน มันมันมีแนวโน้มว่ามันจะรักษาระดับไปไปอย่างนี้หรือหรืออย่างไรนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนมาตรการวิธีการดำเนินการนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเรียนเรียนเพิ่มเติมเลยได้ไหมครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
นิดนึงครับ จากจากที่ทราบนะครับที่พรบใหม่ที่มีผลตั้งแต่ยี่สิบอ่า ยี่สิบธันวาเอ้ยยี่สิบสี่ธันวาปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ฉบับใหม่เนี่ย เขาก็มีการกำหนดว่าในมาตราในมาตรายี่สิบหกของพรบใหม่เนี่ย ก็ให้มีการจัดทำยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยขึ้นใหม่
ครับ
นะครับซึ่งพรบเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้กล่าวไว้เลยนะครับ
อืม
แต่พรบใหม่เนี่ยจะกำหนดให้มีการทำยุทธศาสตร์ คือภายใต้เนี่ยในการของการดูแลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชุมชนด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ครับงั้นในยุทธศาสตร์ใหม่เนี่ยมันอาจจะต้องมีมีตอนนี้เราเสนอยกร่างแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะทำประชาพิจารณ์นะครับผมผมผมขออนุญาตอ่าเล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 ่าเรื่องที่มันจะเกี่ยวโยงไปนะครับในยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยในในแผนยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยนะครับเรามีประเด็นยุทธย่อยประเด็นยุทธที่เราจะขับเคลื่อนเนี่ยสามยุทธด้วยกัน
อืม
ซึ่งยุทธที่หนึ่งก็คือ อุตสาหกรรมเนี้ยต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับอันนี้เราตั้งธงไว้แล้วนะครับว่างั้นเครื่องจักรกลนะต้องเต็มทุกรูปแบบละ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าบริบทที่เราที่เราประเมินไว้คือให้ให้อีกสามปีเลยนะครับสามปีข้างหน้าเนี่ย เราจะไม่มีแรงงานคนนะที่จะมาตัดอ้อยอีกแล้วนะครับหรือถ้ามีนะต้นทุนก็จะสูงมาก
อืม ครับค่าแรงเหรอฮะ
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ครับค่าแรงก็จะสูงมากแล้วครับเพราะว่าเพราะตอนนี้
โอ้
ในในในภาคอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายตอนนี้แรงงานแรงงานที่เป็นวัยแรงงานจริงๆแล้วเนี่ยหาได้น้อยมากครับน้อยมาก มีแต่ห้าสิบขึ้นทั้งหมดเลยนะครับค่าเฉลี่ย
โหใช้ไงไหวฮะ
ครับอ่านนั้นนะครับนั่นนั่นคือประเด็นถ้าถ้าเราไม่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับไม่ใช้แรงงานนะอันเนี้ยเราจะเป็นปัญหากับอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายมาก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เครื่องจักรกล เครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาช่วยเต็มรูปแบบแล้ว แต่ประเด็นที่เราสำรวจแล้วเจอต่อพิจารณาต่อไปว่า ไอ้เครื่องจักรกลการเกษตรขนาดใหญ่ที่เราเหมือนกับว่าเราจะทำแบบต่างประเทศนะครับ มันก็นำเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็พอดีกับพื้นที่ที่เป็นขนาดใหญ่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะเหลือเฉพาะพื้นที่ที่จะเป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขจริงๆคือพื้นที่ของของชาวไร่อ้อยขนาดเล็กเนี่ยตรงนี้มากกว่า
เล็กนี่กี่ไร่ฮะคุณสามารถ
เล็กประมาณอ่าสิบไร่เนี่ยสิบไร่ก็ถือว่าเล็กแล้วนะครับ
สิบไร่นี่แป๊บนิดเดียวเองนะเก็บแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอืมไม่คุ้มกันอืม
ไร่ นิดเดียวครับใช่ครับคือบ้านเราเนี่ย อ่าใช่ครับเนี่ยมันก็ต้องหาเครื่องจักรกลที่เหมาะแหละครับเพราะว่าเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่ตัดอ้อยเอ่อที่เร็วๆอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันก็เหมาะกับแปลงขนาดใหญ่ซึ่งประเทศไทยก็ตอนนี้ในในในกระบวนการจริงๆแล้วเนี่ย มันฟิตแล้วครับคือมันพอดีกับมันละในพื้นที่ที่ใหญ่ๆกับรถรถอ้อยใหญ่ๆเนี่ยมันมีมากพอพอละ
พอแล้วใช่ไหมฮะอ๋อ
แต่ทีนี้พอเราเราเราจะเอารถใหญ่มาไถพื้นที่เล็กนี่แหละครับอันนี้คือปัญหาละ
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
อ่าตรงนี้นี่อ่าเราต้องแก้ต้องแก้ตรงนี้ใหม่
อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังต้องเข้าใจว่าพื้นที่มันเล็กเนี่ยมันต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วมันเปลืองน้ำมันเหมือนกันนะรถ
เพราะ ใช่ครับ <laughs> ครับผม
มันไม่ใช่รถยนต์นะฮะ
นั่นแหละครับตัวนี้แหละนี่เราก็ต้องหาวิธี
ฮะ
จริงเมืองไทยก็ผลิตได้นะขนาดเล็กนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่นิยมนั่น
ครับ
อาจจะต้องมีการส่งเสริมอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ
อืม
ว่าว่าประเทศไทยอาจจะเป็นแปลงเล็กอ่ะแปลงเล็กครับจริงๆแล้วแปลงเล็กเนี่ย เกินครึ่งนะครับที่เป็นแปลงเล็ก
ครับ
ไอ้แปลงขนาดใหญ่เนี่ยมันมันครบของมันอยู่แล้ว
ทีนี้
ครับแล้ว
ผมถามนิดนึงมันอันไหนมันจะง่ายกว่ากันระหว่างเอารถจักรใหญ่มาแล้วก็รวมแปลงกันกับอีกอันนึงคือเอาแปลงเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่าลดขนาดรถจักรให้มันเล็กลง
ครับ อ่ามันต้องดูวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วยนะครับประเพณีปฏิบัติของคนไทยเนี่ยแหละครับคือถ้าที่เนี่ยถ้าที่มันรวมกันได้นะครับไม่เป็นประเด็นใช่ครับ
มันจะดีใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือประเทศไทยถ้ารายเล็กจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับคือถ้าวันดีเขาอยากปลูกอ้อยเขาก็ปลูกวันไหนไปเป็นมันเขาก็จะไป
อ๋อ
นะครับมันเป็นค่านะครับเนี่ยมันอันนี้คือคือจุดอ่อนของเราว่าอะไรครับคือ
โอ้มันก็ได้ดี อืม ครับครับ
แต่ว่านี่เราพยายามจะแก้ว่าถ้าโซนนิ่งมันตอบโจทย์ได้
ครับ
อ่ะนี่เราจะดูโซนนิ่งว่าเป็นอ้อยอย่างเดียวแล้วครับมันจะไม่กลับไปเป็นอย่างอื่นอีกอ่าเพราะว่าคือทำทำโครงสร้างพื้นฐานให้ครบเลยครับหมายถึงว่าอ่าว่าจะไม่ปลูกจะไม่ปลูกพืชอื่นแล้วนี้พืชจากคนก็จะเต็มตั้งแต่เริ่มเริ่มปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวเลยเราจะจัดการให้
ครับ ฮะ หรือถ้าจะปลูกก็ต้องกันพื้นที่ไว้เลยถูกไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับ
อ๋อเข้าใจแล้วแปลงนี้ปลูกอ้อยแปลงนี้ปลูกมันอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่
อ่าครับครับ
อ๋อ ครับจะ
อันนี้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 วิธีแก้ของเราต้องก็ต้องมาให้ตรงจุดนะครับ
อันนี้คือเริ่มใช้ปีหน้าไหมครับคุณสามารถ
ใช่ครับอันนี้ยุทธศาสตร์นี้เดี๋ยวหลังจากปิดหีบเนี้ยเราก็จะนำเสนอแล้วก็ซักซ้อมความเข้าใจแล้วนะครับเพราะว่า
ปีหน้าอืม อ่า ครับ
ปีหน้ามันจะจะอะไรครับเรียกว่าไม่มีเงินช่วยเหลือละแต่ว่าเราอาจจะช่วยมองในแง่ถ้าการบริหารจัดการรถตัดอ้อยเนี่ย
อ่าครับ ครับ
เขาจริงแล้วเรากำลังมองว่าถ้าอยู่ในมือของของชาวไร่เองเนี่ย ชาวไร่ก็ จะได้ไม่คุ้มเสีย นะครับถ้าว่าถ้าตัดของตัวเองคนเดียวแล้วไปตัดของลูกไร่นิดเดียวเนี่ยมันจะคุ้มไหม
ใช่ โอ้โหต้นทุนมหาศาลเลยอืม
อ่าเราต้องมหาศาลครับนี่เราบอกว่าถ้างั้นถ้าถ้าสินเชื่อกับให้กับเกษตรกรเนี่ยเอาสินเชื่อนี้ไปเอาฝากไว้กับฝั่งโรงงานดีไหมให้โรงงานบริหารจัดการ
ครับ
ให้โรงงานเป็นหนี้ไป
ครับ
แต่ว่าโรงงานเขาจะได้อ้อยของเขาเองนะครับอย่างเงี้ยดีไหมอะไร
โรงงานก็บริหารจัดการรถรถเกียร์ไอรถรถตัดอ้อยที่ว่านี้ไป
ใช่ครับถูกต้องครับ
หรือไม่งั้นโรงงานอาจจะไปตั้ง subsidize ขึ้นมาก็ได้นี่ฮะใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับอ่าถ้าไปจัดการกันตรงไหนก็อ่าอันเนี้ยเพราะว่าศักยภาพของโรงงานในแง่ของการบริหาร
อ๋อ
บริหารเครื่องจักรกลเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีมีความหลากหลายรูปแบบมากกว่านะครับของเขาเขามีพื้นที่มากกว่าหนึ่งหนึ่งรายอยู่แล้วนะครับถ้าถ้าเรามองมองมุมของชาวไร่อาจจะตอบโจทย์ตัวเองแต่ว่าไม่คุ้มค่าครับไม่คุ้มค่า
อืม ใช่ใช่ ครับเพราะฉะนั้นโรงงานจะบริหารง่ายในแง่ที่ว่าชาวบ้านถ้าเป็นแถบผมใช้คำว่าแถบนี้เลยนะฮะเอาตำบลนี้ทั้งตำบลเลยเอาง่ายๆ
อ่าครับ
ถ้าจะปลูกให้ปลูกในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บเกี่ยวพร้อมกันอะไรอย่างนี้มันก็จะง่ายหน่อยอ๋อ
อ่าใช่ถูกต้องครับอ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็เป็นไปได้ดีครับบางพื้นที่เนี่ยครับคุณสามารถใช่ไหมฮะ
อ่าครับใช่ครับอันนี้เราครับเราก็ยังมาสื่อสารอย่างนี้ครับรอบนี้หลังหลังจากปิดหีบนี้จะเอาแบบนี้เลยนะครับ
ครับ ครับอ่าส่วนคนที่ยังจะเผาอยู่เหมือนเดิมเนี่ยทำไงครับ
ต้นที่เผาอยู่เนี่ยมันจะมีพื้นที่ชัดเจนเลยนะผมในเมืองไทยเนี่ยจะมีไม่กี่หย่อมเองนะครับในในพื้นที่ที่มันเขาเรียกว่าเป็นมันเป็นพื้นที่ที่ทำสัญญาส่งอ้อยเข้าโรงงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งโรง
ครับ ครับอ๋อ
นะครับมากมากกว่าหนึ่งโรงเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าตรงเนี้ยไม่ใช่อ้อยของโรงงานโรงงานทั้งสิ้น เห็นไหมครับมันแต่ว่าอยู่ที่พร้อมจะขายใคร
ฮ่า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  ครับ
ขายอย่างนั้นแหละตรงนี้แหละครับมันก็ต้องต้องเข้าไปแก้เป็นรายพื้นที่ครับอันนี้ต้องใช้ยาแรงครับยาแรงเพราะว่า
อืม
อ่าเหมือนเหมือนเจตนาเผาเลยอย่างเงี้ยนะครับเจตนาเผาไม่ลักลอบเผาละ
ครับ เจตนา
เจตนาเผาอ่าอันนี้อย่างเงี้ยอันนี้ต้องเดี๋ยวอันนี้เราก็มีมีการดำเนินกลยุทธ์อาจจะใช้ อ่าจังหวัดที่อะไรนะครับที่มีโรงงานล้อมล้อมรอบอ้อยพื้นที่แหล่งนี้นะครับดำเนินการพร้อมกัน
ครับ
<laughs> ว่าจัดการ
เอ่อ
ไอ้อ้อยที่เป็นจุดเผาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเป็นพื้นที่ประมาณแถบไหนเลยฮะภาคกลางตอนตะวันตกหรือว่าภาคเหนือตอนล่างหรือว่าอะไรฮะ
ผมตอนนี้ที่สำรวจเจอเนี่ยคือภาคภาคอีสานตอนบนกับอีสานตอนกลาง
หรือสงวนไว้ก่อน อีสานตอนบน อ่า
ตอนตอนล่างเนี่ยจะมีอยู่พื้นที่หนึ่งเลยครับที่เป็น
อ่า นึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
<laughs>
นะครับติดตามกันนะฮะอ่ะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้คุยกันใหม่คุณสามารถครับเรื่องนี้ยาวนะขอบพระคุณครับวันนี้ครับ
ครับ ครับผมครับ ครับผม ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสามารถน้อยวันนะครับผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายคุณฟังครับจะปลูกอ้อยเนี่ยต้องคุยกับทางโรงงานเขาด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดปลูกแล้วไม่รู้จะขายใครไม่มีประโยชน์เลยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วง แหล่งทุนนะครับเราคุยกันตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปเฉลยคำถามนะครับว่าคำถามวันนี้เนี่ย เราถามคุณผู้ฟังนะครับว่าสินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินเนี่ยจัดโปรโมชั่น แต่ก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นเนี่ยบอกก่อนว่าหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นนั้นมีระยะเวลาในช่วงหนึ่งที่จะให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะผ่อนชำระโดยเงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท คำถามคือช่วงระยะเวลาที่ว่านี้เนี่ยนานเท่าไหร่ คำตอบคือหกเดือนนะครับหกเดือนเท่านั้นเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยเราจะกลับมาบอกกล่าวกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาคุณฟังไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ